มาดูการแยกเมล็ดพันธุ์จากกาก อันนี้เราก็คัดออกที่ กากชิ้นใหญ่ๆออก ขยำขยำแล้วก็จะได้ประมาณนี้ แล้วเราก็จะเอามาร่อน ก็จะได้แบบนี้ เห็นไหมเขาร่วงลงมาแล้ว เม็ดดำๆเล็กๆนั่นก็คือเมล็ดพันธุ์ การคัดเมล็ดพันธุ์กว่าจะได้ มันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากเกินความสามารถของคนเราเนาะ ใครที่อยากคิดอยากจะเก็บเมล็ดพันธุ์ ก็แบ่งไว้สักต้นสองต้นเราก็จะได้เมล็ดพันธุ์เยอะเลย นี่ก็จะได้ประมาณนี้ เห็นไหม จะได้ตามนี้เลยจ้า เม็ดดำๆนี่แหละ เอาไปปลูกต่อได้เลย